ผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนและนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ผมธนทรัพย์อุ่นสวงครับ
ค่ะและดิฉันมอสน้ำอ้อยชนะพานค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
ผลิตและผลิตภัณฑ์ของธุรกิจชุมชน ที่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวหรือภาคบริการอื่นๆ เชิญครับ ขอเสียงปรบมือครับให้กับการแสดงชุด The Power of Life The Power of Products นะครับ
กับผมนายอำนวยสุวรรณรักษ์ อุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการ ในนามของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด ขอขอบพระคุณ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับหรือที่เรียกกันว่า New Normal ซึ่งมีวัตถุประสงค์ อาหาร เช่นเครื่องสำอางจากสมุนไพร จำนวนสามบูธ
แล้วก็โดยเฉพาะ แขกผู้มีเกียรติที่มา ร่วมงานกันในวันนี้ทุกท่าน
กับความต้องการของพี่น้องประชาชน ทันกับความต้องการของผู้บริโภค เรื่องโอท็อปในเรื่องของมผชแล้วก็วิสาหกิจชุมชน นะครับถือว่าพวกเรามามีส่วนช่วยผลักดันแล้วก็เราทั้งหกอำเภอมาจากหลากหลายอำเภอนะครับ ก็ช่วยกันสนับสนุนกัน นะครับก็มีอะไรก็คอมเมนต์กันนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าทั้งสามท่านพร้อมอยู่แล้ว และแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนก็พร้อมอยู่แล้วครับ เราจะมาร่วมกันนับถอยหลังส่งสัญญาณเปิดงานอย่างเป็นทางการไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มต้นที่นับ ห้า สี่ สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง และนี่ก็ถือเป็นการเปิดงานสุดยอดผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมสมุทรปราการภายใต้โครงการพัฒนาผลิตนะคะท่านผู้ประกอบการนะคะทุกๆบูธกิจกรรมทุกๆร้านค้าที่ออกมาจัดแสดงสินค้าจำหน่ายในวันนี้นะคะ
ซึ่งคัดสรรกลั่นกรองจากจำนวนร้อยรายให้เหลือ นี้ โดยการนำผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนา
เรียวสำโรงแห่งนี้ค่ะพี่บอล
เพราะฉะนั้นแล้วครับตลอดการจัดงานของเราตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก กันยายนนี้แขกมาสมุทรปราการเมื่อไหร่กินอะไรก็อร่อยครับ
อ่าใช่แล้วล่ะค่ะนอกจากนี้นะคะทุกท่านก็จะได้
บอกว่าแม่ค้า